สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบูมหมูทะบวชแล้วตั้งใจเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังเจอมรสุมชีวิตเกือบหมดตัวเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่วัดเทพสรธรรมารามจังหวัดปทุมธานีนายยุทธภูมิแก้วเข้มหรือบูมหมูทะอินฟลูเอนเซอร์และเจ้าของร้านหมูกระทะเทยกระทะเปิดใจกับ khaosod ออนไลน์ก่อนเข้าพิธีบรรพชาอุปสมบททดแทนบุญคุณพ่อแม่และแก้บนนายยุทธภูมิกล่าวว่าสาเหตุที่ตัดสินใจบวชครั้งนี้เพราะต้องการทดแทนบุญคุณของพ่อแม่และต้องการบวชแก้บนเนื่องจากตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมาเจอมรสุมมาเยอะมากตั้งแต่เรื่องเกือบหมดตัวเพราะนำเงินไปลงทุนแต่เกิดข้อผิดพลาดทำให้เงินเก็บที่มีจำนวนหนึ่งหมดหายไปจำเป็นต้องขายกระเป๋าแบรนด์เนมและสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อมารายได้ของตนก็ลดลงเพราะถูกปิดเพจไปรู้สึกเหมือนโดนตัดแขนตัดขาเพราะคือช่องทางทำมาหากินของตนในตอนนั้นเครียดมากต้องเข้าทางธรรมตื่นมาไหว้พระใส่บาตรทำบุญทุกวันแล้วก็อธิษฐานว่าขอให้ได้เพจคืนซึ่งตอนนั้นทาง เฟซบุ๊ก ก็บอกให้เราทำใจเนื่องจากหากกู้เพจกลับมาได้ก็จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อมูลหลังบ้านอาจจะหายแต่ทุกอย่างคลี่คลายเมื่อจู่ๆก็สามารถกู้เพจกลับมาได้โดยที่ไม่มีอะไรเสียหายเลยกว่าจะผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ก็หนักหนาสาหัสมากและถือเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตเมื่อมีโอกาสจึงตัดสินใจอยากบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่และบวชแก้บนด้วยโดยการบวชในครั้งนี้ตั้งใจอยากจะบวชสิบวันตามฤกษ์งามยามดีจะบวชเคร่งไม่เล่นโซเชียลซึ่งเชื่อว่าการบวชในครั้งนี้จะทำให้เปลี่ยนชีวิตตนเองได้โดยสิ่งที่เจอมาก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนว่าควรมีสติกับการใช้ชีวิตให้มากๆเพราะหากพลาดไปแล้วไม่สามารถนำกลับมาได้ทั้งนี้สำหรับกระแสที่ว่าตนบวชหนีหนี้บวชเพราะหมดตัวนั้นไม่เป็นความจริงเลยนายยุทธภูมิกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ